นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนะโมมหา
อานิสงส์ของการเจริญสติ ใส่ใจกาย ใส่ใจความรู้สึกของตนเอง พระพุทธองค์สอนให้เราใส่ใจกายของตัวเอง ใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง ฉะนั้นในวัยของเรานั้นให้มุ่งในการปฏิบัติธรรม มุ่งเจริญสติมุ่งอบรมปัญญา มุ่งใส่ใจตัวเอง มุ่งกำหนดตัวเองพรากจิตออกจากอดีต พรากจิตออกจากอนาคต พรากจิตออกจากบุคคลที่เรารัก บุคคลที่เราชัง เมื่อเราพรากจิตออกจากบุคคลที่เรารัก พรากจิตจากบุคคลที่เราชังแล้ว ให้มาสังเกตกายสังเกตใจอยู่บ่อยๆ ใจของเราจะไม่หวั่นไหว ใจของเราจะไม่เศร้าหมอง ใจของเราจะไม่ขุ่นมัว แล้วใจของเราจะได้รับความสุข เมื่อใจของเราผ่องใสแล้ว ในขณะใกล้ตายหรือเราตายไปในขณะนั้น อานุภาพของจิตผ่องใสนั้นจะสนับสนุนส่งผลให้ไปสู่สุคติ ไม่ไปสู่ทุกขติ การเตรียมตัวก่อนตายก็คือการระวังใจ ฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนตายของเราคือให้ระวังใจ โดยการทำใจให้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวด้วยการกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กำหนดลมหายใจอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งเอาใจมาไว้กับตัวเอง ขณะใจอยู่กับตัวเองใจจะหยุดคิดถึงบุคคลที่เรารัก ใจจะหยุดคิดถึงบุคคลที่เราเกลียดชัง เมื่อใจไม่คิดถึงบุคคลที่เรารัก ใจไม่คิดถึงบุคคลที่เราเกลียดชัง ขณะนั้นใจของเราไม่หวั่นไหว ใจของเราจะไม่เป็นทุกข์ แล้วความสุขก็จะเกิดตามมา หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รับประโยชน์จากการนำอุบายวิธีเหล่านี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บทที่สอง ลมหายใจสุดท้ายก่อนตาย การเตรียมตัวก่อนตายตามธรรมเนียมนิยม ส่วนมากมักเตรียมตัวก่อนตายด้วยการทำพินัยกรรมเตรียมไว้ให้แก่ญาติทั้งหมด มีการอุทิศร่างกายให้กับโรงพยาบาล การทำประโยชน์ให้แก่สังคมถามว่าเพียงพอหรือยัง การเตรียมตัวก่อนตายอย่างนี้ก็ชื่อว่าใช้ได้ ทำให้ใจหมดกังวลมีทรัพย์สมบัติก็ทำพินัยกรรมให้เรียบร้อย เราจะได้ไม่กังวล และถ้าจะอุทิศร่างกายให้กับโรงพยาบาลก็อุทิศไป หรือไม่อุทิศก็ไม่เป็นไร ส่วนการทำประโยชน์ให้กับสังคม หรือสำรวจตัวเองว่าหมดวัยแล้วหรือยัง อายุก็ย่างเข้าสู่วัยนี้กันแล้ว เพราะจะไปทำอะไรกันอีก ที่ผ่านมาเราทำกันมามากแล้วหรือยัง วัยของเราในปัจจุบัน เป็นวัยที่ต้องตักตวงประโยชน์ให้ตัวเองให้มากที่สุด คือทำอย่างไรให้ใจของเราผ่องใส ทำอย่างไรให้ใจของเราสบาย ทำอย่างไรให้ใจของเราไม่เป็นทุกข์ โดยการฝึกจิตของเราให้มีสติ มีสมาธิ มีความรู้สึกตัวมากๆ การเตรียมตัวก่อนตายคือไม่ประมาท การเตรียมตัวเอาไว้ก่อนก็คือการฝึกเอาไว้ก่อน หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าให้ตายก่อนตาย คือให้ฝึกตายก่อนตาย ฝึกตายก่อนตายนั้นฝึกอย่างไร ฝึกทำความรู้สึกว่าเราจะตาย ทำความรู้สึกแบบนี้ ก่อนจะหลับ ทุกคืนให้ทำความรู้สึกว่าเราจะตายแล้วการนอนหลับก็เหมือนกับการตาย ทีนี้เราดูว่าก่อนจะตายจิตของเราคิดอย่างไร ในขณะใกล้ตายนั้น จะรู้ว่าบุคคลตายแล้วไปสู่สุคติ หรือไปสู่ทุคติท่านดูที่จิตในเวลาใกล้จะตาย พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า จิตเตสังกลิเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้จิตเตสังกลิเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ ให้เราดูว่าก่อนตายนั้นจิตผ่องใสหรือเศร้าหมอง ที่ท่านบอกว่าเตรียมตัวก่อนตายหรือฝึกตายก่อนตาย ฝึกใจให้ผ่องใสก่อนที่จะตาย ให้เราสำรวจก่อนที่จะหลับทุกคืน ดูจิตตัวเองก่อนว่า จิตผ่องใสหรือจิตขุ่นมัวถ้าจิตผ่องใสแล้ว เราหลับในคืนนี้เหมือนกับว่าเราตาย ตายแล้วจะไปเกิดในสุคติ คราวนี้ถ้าจิตไม่ผ่องใสจิตหงุดหงิด หากกลับไปแล้ว ตายไปในคืนนี้ตายแล้วไปสู่ทุคติแน่นอน การตายแล้วไปสู่สุคติหรือทุคติอยู่ที่จิตก่อนจะตายเป็นตัวบอกว่าตายแล้วจะไปเกิดณภพภูมิแห่งใด คนเรายังไม่หมดกรรม เมื่อยังไม่หมดกรรมผลของกรรมยังมีอยู่กรรมก็จะให้ผล บุคคลยังไม่หยุดการกระทำ ผลแห่งกรรมจะต้องให้ผล ให้มีการเวียนว่ายตายเกิดไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ตามอำนาจแห่งกรรมอยู่เรื่อยไป กลไก กรรมปรากฏก่อนตาย ขณะที่มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด ถ้าต้องตายโดยฉับพลันเพราะอุบัติเหตุหรือจากสาเหตุอื่นก็ตาม ผู้นั้นจะไปสู่สุคติทันที เพราะว่าจิตรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่นั้นเป็นจิตที่ผ่องใส ผู้นั้นจะไปสู่สุคติทันที จิตที่เป็นกุศล ขณะกำหนดทำความรู้สึกอยู่จิตจะผ่องใสจิตจะเป็นกุศล บุคคลในเวลาใกล้จะตายก่อนตายกรรมที่ทำหน้าที่ส่งผลให้ไปเกิดในภพใหม่นั้น จะมาปรากฏให้เจ้าของกรรมได้รับทราบก่อน เมื่อเจ้าของกรรมรับทราบแล้ว จิตเจ้าของกรรมก็จะรู้สึกผ่องใสบ้าง หรือเกิดความรู้สึกหวาดกลัวบ้าง แล้วแต่กรรมที่เป็นผู้ส่งผล ถ้ากุศลกรรมมีโอกาสในการส่งผล เวลาใกล้ตายกุศลกรรมก็จะมาปรากฏให้เจ้าของกรรมได้รับทราบ ให้ตัวเราได้รับทราบ พอเรารับทราบว่ากุศลกรรมจะให้ผล เราจะมีความรู้สึกสบายใจ จิตก็ผ่องใส ตายแล้วก็ไปสู่สุคติด้วยอำนาจของกุศลกรรมทันที นิมิตกรรมสามประการ จิตผ่องใสหรือไม่ผ่องใสเป็นลักษณะบอกให้รู้ว่ากรรมอะไรจะส่งผล กุศลจะส่งผลหรืออกุศลจะส่งผล กุศลอกุศลจะส่งสัญญาณมาให้เรารับทราบก่อน บุคคลในเวลาใกล้จะตายนั้นจะมีนิมิตมาปรากฏสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ประการที่หนึ่งถ้าตัวกรรมมาปรากฏท่านเรียกว่ากรรมอารมณ์ ประการที่สองถ้านิมิต เครื่องหมายของกรรมมาปรากฏท่านเรียกว่ากรรมนิมิตอารมณ์ ประการที่สาม ถ้าสถานที่กรรมเขาส่งผลให้ไปเกิดในภพใหม่ภูมิใหม่มาปรากฏท่านเรียกว่าคตินิมิตอารมณ์ ในอารมณ์สามประการนี้ต้องมาปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้จะตายโดยฉับพลันทันทีก็ต้องมาปรากฏเหมือนกัน ตายโดยอุบัติเหตุตายโดยกระทันหัน ตายทันทีต้องมาปรากฏให้เจ้าของกรรมได้รับรู้ การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ คนเราถ้ายังไม่หมดกรรมก็ยังต้องเกิดอีก การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เป็นไปด้วยอำนาจของกรรม ที่ว่าตายแล้ววิญญาณล่องลอยออกจากร่าง และไปแสวงหาที่เกิดใหม่ ที่เราได้ยินกันทั่วไปนั้น ไม่มีอย่างนั้น คนเราตายแล้ววิญญาณล่องลอยออกจากร่างแล้วไปเที่ยวแสวงหาที่เกิดใหม่ ว่าจะไปเกิดที่ไหนดี อันนั้น มีแต่ในละครทีวีเพียงอย่างเดียวเรื่องจริงๆนั้นไม่มี ตายแล้วจิตดับทันทีรูปร่างกายก็ดับเลย วิญญาณดับหมด ร่างกายดับหมด ดับแล้วไม่เกิดสืบต่ออีกเรียกว่าตาย จิตดวงสุดท้ายของคนที่ใกล้จะตายนั้นเรียกว่าจุติจิต จุติจิตเป็นจิตที่ทำหน้าที่ตัดภพเคลื่อนจากภพ ทำให้ภพเก่าหมดไป เป็นจิตดวงสุดท้ายของภพ และในภพนี้ไม่มีจิตสืบต่ออีกแล้ว รูปร่างกายก็ดับ เป็นการเคลื่อนจากภพเก่า และปฏิสนธิจิต ก็อุบัติขึ้นในภพใหม่ ทหาราจะมหันตาจะเยพาลาเยจะบัณฑิตา สัพเพมัจจุวสังยันติสัพเพมัจจุปรายนา แปลว่า ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนพาลและบัณฑิต ล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตายด้วยกันทั้งหมด ไม่มีเหลือ ล้วนมีความตายอยู่เบื้องหน้า การอุบัติขึ้นในภพใหม่ไปเกิดด้วยอำนาจของอะไร การเกิดขึ้นในภพใหม่ไม่ได้เอาของเก่าไปเกิด ของเก่าที่มีอยู่ไปเกิดใหม่ไม่ได้ ไม่ได้เอารูปร่างกายเก่าไปเกิด ถ้าเอารูปร่างกายเก่าเก่าไปเกิดใหม่ก็ลำบาก อย่างคนเป็นโรคเอดส์เกิดใหม่ก็เป็นโรคเอดส์อีก เป็นการเปลี่ยนใหม่ ยกของเก่าทิ้งไปหมดเปลี่ยนเอาของใหม่ ใช้ของใหม่ทั้งหมด รูปร่างกายก็ของใหม่ จิตก็เป็นจิตที่เกิดขึ้นใหม่ ใครเป็นผู้สร้างรูปร่างกายนี้ให้เกิดขึ้น ใครเป็นผู้สร้างจิตให้เกิดขึ้น กรรมเป็นผู้กระทำให้เกิดขึ้น กรรมที่เราทำไว้ในอดีตก็มี กรรมที่เราทำไว้ในปัจจุบันนี้ก็มี กรรมเหล่านั้นให้ผลสามารถที่จะส่งผลทำให้จิตดวงใหม่ๆอุบัติเกิดขึ้นได้ ทำให้รูปร่างกายใหม่ๆเกิดขึ้นได้ กรรมนั้นก็คืออกุศลกรรม อกุศลกรรมนั้นนั่นเองทำหน้าที่เป็นชนกกรรม คือกำเนิด กรรมสองชนิดของชีวิต คราวนี้เรามาดูว่าในกรรมสองชนิด กรรมอะไรที่มีโอกาสในชีวิตของเราทำกรรมสองชนิดไว้ ชีวิตของปุถุชนหลีกเลี่ยงไม่พ้น ทำทั้งบวกและลบ ทำกุศลกรรมก็มี ทำอกุศลกรรมก็มี มีการทำบุญและทำบาป ทำกรรมสองอย่าง กรรมอะไรมีโอกาสในกรรมสองอย่างนั้น เวลาใกล้จะตาย กรรมชนิดนั้นจะปรากฏ ให้เจ้าของกรรมระลึกได้ ตอนที่เราใกล้จะตายเราจะระลึกได้เลยว่าเราเคยกระทำอะไรเอาไว้บ้าง เคยฆ่าสัตว์ เคยลักทรัพย์ เคยประพฤติผิดในกาม เคยพูดเท็จพูดส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อต่างๆ เรากระทำผิดอะไรอะไรไว้ที่ไหนที่ไหน เราจะระลึกถึงได้ ถ้ากรรมนั้นมาปรากฏ แสดงว่ากรรมนั้นมีโอกาส กรรมนั้นเขาจะนำเกิด ทำหน้าที่เป็นชนกกรรม กรรมนำเกิดมีทั้งกุศล ทั้งอกุศลที่เราทำไว้ เราชำนาญในกรรมอะไร ในกรรมสองอย่างนั้น เราทำกรรมอะไรเอาไว้มาก เปรียบกับ ระหว่างกุศลกับอกุศล ทำกรรมอะไรไว้มากกว่ากัน กรรมนั้นก็จะมีโอกาส แล้วก็จะไปตามกรรม กระทำนั้นๆ การส่งผลกำเนิดของกุศลและอกุศลกรรม ถ้าทำกุศลไว้มากเวลาใกล้จะตาย กุศลก็จะมีโอกาส ตอนใกล้ตาย เราก็จะระลึกถึงกุศลได้ พอระลึกถึงกุศลได้กุศลก็มีโอกาส กุศลก็ส่งผลนำเกิด เวลา กุศลส่งผลนำเกิด กุศลจะส่งไปเกิดยังสุคติ ไปเกิดในภูมิที่มีความสุข เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาท่านเรียกว่าสุคติ ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านเรียกว่าทุกขติ ประสบการณ์ก่อนตาย ในเวลาใกล้จะตายทุกคนจะประสบเหมือนกันหมด จะเห็นกรรมของตนเองที่เคยกระทำมา บางคนปรากฏนาน บางคนปรากฏ ล่วงหน้าเป็นเวลาสองเดือนสามเดือนก็มี เวลาเราเฝ้าไข้คนไข้ใกล้ตาย เวลาคนไข้เอาเรื่องเก่าๆมาพูดให้เราฟัง เราจะรู้ได้ทันทีว่าคนไข้คนนี้อยู่ไม่นาน เรื่องที่เขานำมาเล่าเป็นเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ คนที่เขาพูดถึง คนที่เขาเห็น คนที่เขาคุยให้เราฟัง เขาจะเอาคนเก่าๆมาคุยมาพูดถึง ล้วนเป็นคนตายแล้วทั้งนั้น คนนั้นก็มาหา คนนี้ก็มาหา เป็นคนตายแล้วทั้งนั้น อย่างนี้แสดงว่าคนคนนั้นใกล้แล้ว เพราะเริ่มมีนิมิตปรากฏแล้ว บางคนใกล้จะตายมองเห็นอะไรอะไรเป็นสิ่งไม่ดีไปหมด ตักข้าวมาให้ก็ทานข้าวไม่ได้ มองเห็นเป็นมดเต็มไปหมด เห็นเมล็ดข้าวเป็นมด เพราะเคยฆ่ามดไว้เยอะ เห็นมดเห็นปลวกเต็มไปหมด อันนั้นก็เป็นกรรมนิมิตฝ่ายไม่ดีมาปรากฏ